สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามา ดูวิธีทำ น้ำหวาน มะตาวนะครับ หรือว่ามะตาว นี่เราก็เอา มะตาวหรืออะไรภาษาไทย เขาเรียกว่าพุทราหรืออะไรไม่ใช่ มะตาวเนี่ยครับ เหมือนลูกตาลนะลูกตาว เรามาเกลียวใส่น้ำตาล ก่อนนะครับ น้ำตาลมาเคี่ยวใส่ ชิมดู โอเคครับ จากนั้นเราก็จะใส่กะทินะครับ เป็นกะทิของคุณอะไร เป็นกะทิอร่อยดีนะครับ ไอทวนๆนะครับ พอได้ที่แล้วก็ <coughs> ได้ที่แล้วก็ ใส่ กะทิลงไปเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลย มันมีน้อยนะครับเหลือน้อยก็ใส่ไปหมดเลย ใส่ลงไปแล้วก็ แค่คนให้มันเดือดนิดนึงนะครับ คนให้มันเดือดนิดนึงแล้วค่อยเอาขึ้น ชิมดูก่อน แซ่บ อร่อยครับ อร่อยมาก ทำไฟอ่อนๆ นะครับ อย่าทำไฟแรง เอาประมาณถ่านแค่นี้ ไม่ต้องดังให้มันลุก ลูกตาลซื้อมาจากชาวบ้านนะครับ ลูกตาลสดๆ ลูกตาวนะครับ สดๆ ลูกตาวป่าซื้อมาจากชาวบ้าน โอเคนะครับ พอแล้วละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ